สมัยบุ๊กทรียูนิตบทที่ห้ายูนิตบทที่ห้าย m มีฟูดอาหารอร่อยย m มีฟูดอาหารอร่อย Sandwich แซนด์วิชแซนด์วิชแซนด์วิชบานานากลวยบ a นานากลวยแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์แฮมส้มออร์เรส้มฟิชปลาฟิช ปลาชิคเก้นไก่ชิคเก้นไก่เอคไข่เอคไข่ออสครีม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 ช็อกโกแลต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 พิซซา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 สัลลัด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 เค้ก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 น้ำน้ำ น้ำคอฟฟี่กาแฟคอฟฟี่กาแฟทีน้ำชาทีน้ำชาเลมอนจูสน้ำมะนาวเลมอนจูสน้ำมะนาวออเรนจ์จูสน้ำส้มออเรนจ์จูสน้ำส้มแอปเปิ้ลจูสน้ำแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลจูสน้ำแอปเปิ้ลจูสน้ำผลไม้จูสน้ำผลไม้มิลค์นมมิลค์นม what do you want to eat คุณต้องการกินอะไร What do you want to eat คุณต้องการกินอะไร I want some chicken please ได้โปรดฉันต้องการไก่ I want some chicken please ได้โปรดฉันต้องการไก่ What do you want to eat คุณต้องการกินอะไร chicken, ไ chicken, What do you want to eat คุณต้องการกินอะไร I want some sandwich please ได้โปรดฉันต้องการแซนวิช I want some sandwich please ได้โปรดฉันต้องการแซนวิช What do you want to drink คุณต้องการดื่มอะไร What do you want to drink คุณต้องการดื่มอะไร I want some juice please ได้โปรดฉันต้องการน้ำผลไม้ I want some juice, please. ได้โปรดฉันต้องการน้ำผล,ลไม้ I want some water, please. ได้โปรดฉันต้องการน้ำเปล่า I want some water, please. ได้โปรดฉันต้องการน้ำเปล่า Kate likes a sandwich for breakfast. Kate ชอบแซนวิชสำหรับอาหารเช้า Kate likes a sandwich for breakfast. k a ชอบ sandwich ส,สำหรับอาหารเช้า Kate drinks some apple juice for dinner Kate ดื่มน้ำแอปเปิ้ลสำหรับอาหารเย็น Kate drink some apple juice for dinner Kate ดื่มน้ำแอปเปิ้ลสำหรับอาหารเย็น Kate likes fish and some salad for dinner Kate ชอบปลาและสลัดสำหรับอาหารเย็น Kate likes fish and some salad for dinner เคทชอบปลาและสลัดสำหรับอาหารเย็นเคทไลฟ์ชูอีกและนมสำหรับอาหารเา Kate, ice, and some milk for Kate, ช้าเคทไลฟ์ชูอีกและนมสำหรับอาหารเช้า 1. S T the first ดอะลำดับที่หนึ่ง S 1. S T the, the first ลำดับที่1 2 N D the second ลำดับที่สอง,ง N D the, the second ลำดับที่สอง R D the, the third ลำดับที่3 3 R D the third ลำดับที่3 C T H the fourth ลำดับที่4 C T H the fourth ลำดับที่ส C ถึง20ลงท้ายด้วย th สำหรับลำดับที่ C ถึง20ลงท้ายด้วย th สำหรับลำดับที่2 0 th the t w e n t h ลำดับที่20 2 0 th the t w e n t h ลำดับที่20 2 1 st the t w e n t first ลำดับที่21 2 1 st the t w e n t first ลำดับที่21 22, the, the 22 nd the 22nd ลำดับที่22 22, the, the 22 nd the 22nd ลำดับที่22 23, the, the 23 rd the 23rd ลำดับที่23 23, the, the 23 rd the 23rd ลำดับที่23 24ถึง30ลงท้ายด้วย ts สําหรับลำดับ ที24่24ลงท้ายด้วย th สำหรับลำดับที่3 1 st the 31 s t ลำดับที่3 1 31ST t h e 31 s t ลำดับที่3 1 when's your birthday คุณเกิดเมื่อวันที่เท่าไหร่ when's your birthday คุณเกิดเมื่อวันที่เท่าไร i t s on the second of august วันที่สองสิงหาคม is on the second of August วันที่สองสิงหาคม When's Betty's birthday? Betty เกิดเมื่อวันที่เท่าไร When's Betty's birthday? Betty เกิดเมื่อวันที่เท่าไร is on the 2 3 r d of March วันที่23มีนาคม is on the 2 3 r d of March วันที่23มมีนาคม Do you want some fish คุณต้องการปลาไหม Do you want some fish คุณต้องการปลาไหม Yes please ได้โปรดฉันต้องการ Yes please ได้โปรดฉันต้องการ Do you want some juice คุณต้องการน้ำผลไม้ไหม Do you want some juice คุณต้องการน้ำผลไม้ไหม No thank you ไม่ขอบคุณ No, thank you. ไม่ขอบคุณ